แค่เห็นกูใส่รองเท้าผ้าใบเฉยๆมันก็ทุกข์จะตายแล้วคนนะ เอ้าทำไมล่ะตีนก็ตีนกูน่ะ แล้วมันเป็นหนักอะไรล่ะ <laughs> ฮะทำไมกูถึงทำตัวแบบทุเรศล่ะ <laughs> คนก็จะไม่เข้าใจเลย กูไม่ได้หอบทุกข์ไปให้ใครนะกูจะบอกให้นะ กูไม่อยากให้ใคร มาสำคัญว่ากูต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ กูไม่ได้ทำให้ใครทุกข์นะ แต่มันหอบทุกข์ไปใส่ใจตัวเองแค่เห็นกูใส่รองเท้าผ้าใบเฉยๆมันก็ทุกข์จะตายแล้วคนนะ เอ้าทำไมล่ะตีนก็ตีนกูน่ะ แล้วมันเป็นหนักอะไรล่ะ <laughs> ฮะก็ส่งจิตออกนอกไงทำไมมึงไม่ดูส่วนดีๆของกูมั่งล่ะ ฮะ ทำไมถ้ามึงติดตามกูจริงๆนะมึงจะรู้เลยว่า สิ่งที่ทุเรศเนี่ยมันน้อยมากเลยสำหรับกูเนี่ย แต่ความดีที่กูทำเนี่ยทำไมมึงไม่ดูมั่งล่ะ เวลากูตื่นเช้ามาตั้งแต่ตีสองกว่าๆตีสามกูห่มผ้ามาบิณฑบาตไปมานั่งฟังเทศน์หลวงตาทำไมมึงไม่ดูมั่งอ่ะ เพราะสมบัติมึงไงไม่ใช่มึงนะคนที่มันว่ากูนะ